กุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายอัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ครูขอแนะนำชื่อครูอีกทีนะครับครูชื่อครูฮัมดานมะหะหมัดนะครับจะมาสอนนะครับนักเรียนเกี่ยวกับวิชาอากีดะห์นะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก็อยากให้นักเรียนนะครับมีการ ตั้งใจฟังในสิ่งที่ครูได้อธิบาย ครูดูในวิดีโอนะครับที่นักเรียนเข้ามาดูเนี่ยไม่เกินครึ่งสำหรับนักเรียนป .6/1 และก็ป .6/2 นะครับให้นักเรียนตั้งใจนะครับตอนนี้นักเรียนก็รู้คะแนนเลยนะครับสำหรับนักเรียนคนใดที่คะแนนน้อยนะครับในเทอมแรกนะครับนักเรียนสามารถในการที่จะ ทำให้ตัวเองเนี่ยมีคะแนนเพิ่มได้ ในเทอมที่ 2 ปีการศึกษา นะครับหรือว่าเทอมที่ 2 อยากให้นักเรียนตั้งใจนะครับเช่นสมมุติว่าเทอมแรกเนี่ยเราได้คะแนนประมาณ 20 20 25 28 29 เทอม2ยังมีโอกาสนะครับขอให้เรามีความขยัน ในการที่จะดูวิดีโอในสิ่งที่ครูทำการสอนนะครับอินชาอัลลอฮ์เราขยันแล้วนะครับ เราก็ พยายามนะครับในการที่จะเรียนนะครับในพยายามในการที่จะฝึกทำแบบฝึกหัดที่ครูเขาได้ให้ไป นะครับหลังจากนั้นก็ตะวักกัลต่ออัลลอฮ์มอบหมายต่ออัลลอฮ์ ก็ ก่อนที่จะเข้า เรียนนะครับเราก็ต้องมีการอ่านดุอาเพื่อที่จะให้การเรียนการสอนของเรานั้นมีความสิริมงคลนั่นเอง นักเรียนยกมือและขอดุอาเลยนะครับอ่านดุอาตามครูเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุรอะลัยนา มินคอซาอินี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีน อามีนยาร็อบบัลอาลามีนครับเรียน วันนี้นะครับเราจะเรียนนะครับนักเรียนสามารถเปิดหนังสือได้หน้า 40 นะครับเรื่อง อัลลัมบารซากนะครับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับบทที่ 9 นะครับเรื่องอัลลัมบารซากโลกแห่งหลุมฝังศพนั่นเอง เรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า เราทุกคนเนี่ยนะครับมีอยู่ 5 โลกด้วยกันนะครับที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เรามาหนึ่งเขาเรียกว่าโลกแห่งวิญญาณ หลังจากนั้นโลกแห่งวิญญาณเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องมาอยู่ในโลกในครรภ์มารดาของมะเราประมาณ 9 เดือนด้วยกัน โลกที่ 3 ก็คือเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ โลกที่สี่ก็คือโลกอัลลัมบารซากหรือว่าโลกแห่งหลุมฝังศพ โลกที่ห้าก็คือโลกอาคิเราะห์ที่เราจะใช้ชีวิตอย่างนิรันดรนั่นเอง นะครับนี่ก็คือโลกที่อัลลอฮ์ให้เรามานะครับทุกคนต้องมีถ้าเกิดเป็นมนุษย์แล้วต้องมีอยู่5โลกด้วยกันหนึ่งเขาเรียกว่าโลกแห่ง การเป็นวิญญาณ2โลกในครรภ์มารดา3โลกแห่งโลกดุนยา4โลกอัลลัมบารซาก5โลกของ ทำไมนะครับ1โลกวิญญาณนะครับ2โลกซึ่งที่อยู่ในครรภ์มารดา3ก็คือโลกดุนยา4ก็คือโลกอัลลัมบารซาก5ก็คือโลกอาคิเราะห์นั่นเองเรามาทำความเข้าใจนะครับในเนื้อหาเราวันนี้ก็คือโลกอัลลัมบารซากนั่นเองเขาบอกว่า อัลลัมบารซากคือโลกที่อยู่ระหว่างโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ก็คือโลกที่อยู่ระหว่างกลางนะครับระหว่างโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ และเป็นโลกแรกนะครับเป็นโลกแรกนะครับเริ่ม แรกจากความตายนะครับการฝังของเขาจะอยู่ในสถานที่ฝังกุโบร์หรือไม่ก็ตาม อันหมายความว่าอัลลัมบารซักโลกซึ่งที่อยู่ระหว่างกลางโลกดุนยาและอาคิเราะห์และเป็นโลกแรกนะครับซึ่งที่มนุษย์เนี่ยนะครับจะประสบกับความตายเขาเรียกว่าโลกอัลลัมบารซักเริ่มแรกจากความตายก็คือ มนุษย์นั้นอยู่ในโลกของอัลลัมบารซักก็นั่นก็คือโลก ที่สี่นั่นเอง การฝังของเขาจะอยู่ในสภาพที่ฝังกุโบร์หรือไม่ก็ตามอันหมายความว่าเขาตายในสภาพที่จะฝังในหลุมฝังศพที่กุโบร์ก็ตามหรือเขาจะตายในสภาพสิ่งที่นะครับขึ้นเครื่องบินมานะครับตกลงทะเลแล้วก็ระเบิดนั่นแหละเขาก็เรียกว่าโลกอัลลัมบารซักเหมือนกัน นะครับนี่ก็คือความหมายของโลกอัลลัมบารซักนั่นเองนะครับอ้าว ต่อไปการใช้ชีวิตอยู่ในโลกฝังศพดูด้วยว่าการใช้ชีวิตเนี่ยจะเหมือนการใช้ชีวิตในโลกดุนยาหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าการใช้ชีวิตในโลกหลุมฝังศพในช่วงอยู่ใน หลุมฝังศพเนี่ยจะใช้ชีวิตนะครับดูการใช้ชีวิตนะครับเขาบอกว่าจะใช้ชีวิตถึงวันกิยามะฮ์อันหมายความว่าเราจะอยู่ในโลกอัลลัมบารซักโลกที่สี่เนี่ย เราจะอยู่กันถึงวันกิยามะฮ์นั่นเองสมมุติว่าเราตายนะครับวันที่16พฤศจิกายน2564เราก็จะอยู่นะครับในโลกอัลลัมบารซักโลกหลุมฝังศพเนี่ยถึงวันกิยามะฮ์นั่นเองนะครับ และมนุษย์จะฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งนะครับและมนุษย์เนี่ยจะฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งในวันกิยามะฮ์มนุษย์ทุกคนจะต้องฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ยุคท่านนบีอาดัมนะครับตลอดจนถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับมนุษย์คนแรกซึ่งที่นะครับจะบังเกิดขึ้นในวันกิยามะฮ์จะไว้นะมนุษย์คนแรกที่จะฟื้นคืนชีพมาในวันกิยามะฮ์ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเองนะครับนักเรียน เรามาดูว่า โลก สรุปแล้วนะครับว่า โลกอัลลัมบารซักนะครับเป็นโลกซึ่งที่อยู่ระหว่างโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ เราจะตายในสภาพที่มีนะครับสุสานหรือไม่ก็ตามตายในสภาพซึ่งที่จมนะครับขึ้นเครื่องบินมาตายในท้องทะเลนะครับเราก็ยังตายในสภาพซึ่งที่อยู่ในโลกอัลลัมบารซักแล้วนะครับและเราจะใช้ชีวิตในโลกอัลลัมบารซักโลกที่สี่ในโลกของศพเนี่ยถึงวันกิยามะห์นั่นเองนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเรามาเรียนต่อนะครับว่า ในเมื่อว่าเราอยู่ในโลกหลุมฝังศพเนี่ยนะครับมันจะมีนะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้ความเมตตาเรานะครับสำหรับคนที่ทำดีนะครับและโลกหลุมฝังศพเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาก็จะทำการทรมานสำหรับบุคคลซึ่งที่ทำความชั่วนะครับในโลกดุนยานั่นเองนะครับครูขอจบไว้แค่นี้นะครับก่อนจบนะครับให้นักเรียนอ่านดูอานะครับเพื่อที่จะให้โรคระบาดนี้นะครับหายจากตัวเรานั่นเองอัลลอฮุมะอินนี อาอูซุบิกะ มินัลบารอซี วันยูนูนี วันจุซามี วะมินซายิอินอัสกอมีอามีนยาร็อบบัลอาลามีนนะครับผมขอจบนะครับวิชาอากีดะห์นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันในสัปดาห์หน้าใหม่นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์